สวัสดีค่ะ
大家好
วันนี้จะมาสอนพูดวันเป็นภาษาจีน
เรื่องเรื่อง อืมวันที่อืม
วันนี้ พรุ่งนี้เมื่อวานนี้นะคะแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์พูดว่ายังไง
อืม
วันนี้พูดว่าอะไรปะ
今天
พรุ่งนี้
明天
เมื่อวาน
昨天
ก็สามวันนะคะจำง่ายๆ วันนี้คือจินเทียน พรุ่งนี้คือหมิงเทียน เมื่อวานคือจัวเทียน
昨天日วัน月เดือน年ปี
สัปดาห์
星期
แต่ถ้าเป็นวันที่คือยื่อชี
日期แปลว่าวันที่
เดี๋ยวต่อไปมาสอนพูดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะว่าพูดว่ายังไง
อืม
วันแรกเลยวันจันทร์
เอ่อวันจันทร์ก็คือ星期一一ก็คือหนึ่งใช่ไหม星期二สองก็คือวันอังคาร星期三พุธ星期四พฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์เอ่อวันอาทิตย์นี่จะพิเศษกว่าไม่ไม่ใช้ตัวเลขละเรียกว่า星期日หรือว่า星期天ก็ได้
อ๋อ ยื่อที่แปลว่าวันน่ะเหรอ
แปลว่าวัน 星期日
ซิงใช้ได้ทั้งสองคำ
อันนี้คือถ้าเดือนอ่ะง่ายเหมือนกันก็ใช้ตัวเลขนับเดือนหนึ่งก็คือ一月二月三月四月五月六月七月八月九月十月十一月十二月ไม่ไม่ยากแบบไทยใช้คำว่า月แล้วก็เติมตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
เติมข้างหน้า
ข้างหน้า一月二月
วันนี้วันอะไรพูดว่า
อ๋อ今天星期几星期ก็คืออาทิตย์ใช่ไหม几ก็เท่าไหร่ถ้าวันนี้วันวันจันทร์แล้วก็บอก今天星期一วันอังคารก็今天星期二
อืม อ่ะโอเค ก็ไล่เป็นตัวเลขไป แล้วสมมุติว่าจะถามว่าพรุ่งนี้ไปไหน
明天你去哪儿？
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
明天我去学校。
เดือนนี้เดือนอะไร
今天几月？
จะถามว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจะถามประโยคว่า
เดือนอะไรเอ่อ 今天几月几号？
อ่ะ ก็เดี๋ยวมาลองถอดคำศัพท์ทีละคำ
今天ก็วันนี้ไง几月ก็คือเดือนเดือนที่เท่าไหร่几号ก็วันที่เท่าไหร่
อืม โอเค แล้วถ้าเราจะตอบว่าวันนี้วันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์
คนจีนเนี่ยเขาจะพูดเดือนก่อนแล้วก็พูดวันที่ก็บอกว่า今天一月二号วันนี้มกราวันที่สอง
อ่ะ อ๋อ ก็พูดเดือนก่อน แล้วก็ตามด้วยวันที่
อืม อ่าวันที่
คนจีนจะพูดเป็นปีเดือนแล้วก็วันที่ แล้วก็ค่อยเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตามมาเป็นสเต็ปแบบนี้
อืมอืมใช่ ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์ตั้งแต่แรกเลยนะคะที่เริ่มสอนมา
อืม
วันนี้
今天
พรุ่งนี้
明天
เมื่อวาน
昨天
วัน
日อีกคำก็คือ天
เดือน
月年
ปี สัปดาห์
星期
ถามว่าวันนี้วันอะไร วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
今天星期几？
ถ้าตอบว่าวันนี้วันพุธ
今天星期三。
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้